X-Lift เท่ากับ Hand Pallet ที่ยกสูงได้ระดับเท่ากับโต๊ะทำงานของท่านเลยนะครับผม ใครทำงานแพ็คของในโกดังหรือโรงงานก็จะรู้ดีว่าก้มๆเงยๆวางของบนพื้นที่ซ้ำๆทั้งวันมันเมื่อยหลังขนาดไหนนะครับและให้งานช้าด้วยนะฮะแต่ถ้ามีพาเลทที่ยกสูงได้ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับ X-Lift คือคำตอบรถลากพาเลทแบบ manual ที่สามารถยกพาเลทขึ้นมาบนระดับโต๊ะได้ ให้คุณวางเทียบกับขอบได้สบายๆเลยครับยกย้ายได้สบาย จุดเด่นของ X-Lift ตัวนี้คืออะไร ยกสูงได้พอดีกับระดับโต๊ะทำงาน ไม่ต้องก้มลงไปแล้วเงยขึ้นมานะฮะใช้แทนโต๊ะชั่วคราวก็ได้นะครับ ใช้กับพาเลทได้ด้วยเลย เข็นง่ายล้อใหญ่เหมาะกับพื้นที่เรียบ ใช้งานง่ายไม่ต้องใช้ไฟฟ้าอะไรเลยนะครับ แต่ถ้าอยากให้ง่ายกว่านั้นก็จะมีรุ่นไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ เหมาะกับใครก็โรงงานหรือโกดังที่ใช้พาเลทไม้หรือพลาสติกนะครับผมจุดแพ็คของสินค้าซ้ำๆที่ต้องการลดการยกของต่ำๆและต้องยกขึ้นมาเทียบระดับโต๊ะอยู่บ่อยๆนะผมของน้ำหนักห้าโลสิบโลเนี่ยยกบ่อยๆก็ไม่ไหวเนาะทีมงานไม่ไหว ทีมงานที่ต้องการเครื่องมือช่วยทุ่นแรงแบบคุ้มค่าและรวดเร็วนะครับข้อควรระวังของตัวพวกนี้ก็คือห้ามยกเกินพิกัดนะครับผมอันนี้ทุกตัวเลยครับแม้แต่รถโฟล์คลิฟต์คันใหญ่ๆก็ตามล็อกล้อให้มั่นคงก่อนทำงานทุกครั้งนะครับ X-Lift เท่ากับยืนทำงานได้สบาย ลดอาการปวดเมื่อยบาดเจ็บช่วยให้ทีมงานของคุณทำงานได้เร็วขึ้น แล้วก็ทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าต้องการเป็น manual หรือไฟฟ้าอันนี้ก็แล้วแต่การทำงานของท่านเองนะครับผมอ่ะคอมเมนต์มาบอกหน่อยครับผมว่าโรงงานของท่านเนี่ยใช้ตัวพวกเนี้ยช่วยทุ่นแรงอยู่หรือไม่ครับหรือยังไงบอกกันหน่อยครับ